สิ่งที่รอคอย นะครับ พินสำหรับเปิดบัญชีธนาคารรับเงินจาก ยูทูบ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ เป็น partner ตรงนี้ได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้นั้นกระผมสามที่สุดที่นครภูมิใจที่จะมานำเสนอความสำเร็จขั้นที่ 3 นะครับ ขั้นที่ 3 ในการ เป็นยูทูบเบอร์ นะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าเชิญชวนนะครับ ให้พวกเราได้ ฟังถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็มีอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นก่อนเลยท่านต้องสมัคร Gmail นะครับสมัคร Gmail พอสมัครเสร็จปุ๊บก็สมัครเป็น เปิดช่อง YouTube ขึ้นมาเลยนะครับเปิดช่อง YouTube มันมีเกณฑ์เยอะแยะมากมายนะฮะเกณฑ์ที่1ครับ ท่านจะต้อง มีผู้ติดตามช่องของท่าน 1,000 คน นะครับ 1,000 คนท่านทำได้ ยากได้ง่ายแค่ไหนก็ค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีการสร้างคอนเทนต์ช่องของท่านดีๆนะครับวันเดียวท่านก็สามารถที่จะ สร้างคนให้ติดตามช่องของท่านได้มากเป็น200 300 400หรือเป็นพันเลยก็มีนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ4 เดือนได้คน 1,000 คนนะครับข้อที่2คือจะต้องมีนี่เลย มีชั่วโมงของคนที่ติดตามอยู่ 240,000 นะ4,000 ชั่วโมงเอาง่ายๆนะครับ 4,000 ชั่วโมงทำยังไงถึงจะให้คนที่ ผ่านมาดูช่อง YouTube ของเราแล้ว เขาดูของเราเป็นเวลารวมกว่า 4,000 ชั่วโมงมันไม่ง่ายเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ยาก เกินกว่าความสามารถของท่านนะครับ ท่านได้ผ่านเกณฑ์เบื้องต้น2ข้อนี้นะครับ2ข้อนี้คือข้อที่1นะครับคนติดตาม 1,000 คนนะครับหรือ 1,000 Subscribe นะครับและตัวที่2คนที่มีการรับชม คลิปของท่านนะครับ จะกี่คลิปก็แล้วแต่รวมเวลาของคนที่ชมคลิปของท่านแล้ว 4,000 ชั่วโมงนะครับจากนั้น YouTube ก็จะ เริ่ม มีอีเมลส่งมาให้เรานะครับเขาจะมีอีเมลส่งมาให้เราให้เราไปเปิดรายได้เปิดช่องอะไรต่างๆเพื่อเปิดรับโฆษณาจากนั้นเมื่อเราเปิดเรียบร้อยครับท่านไปเช็คดูวิดีโอของท่านที่ท่านอัพลงในช่อง YouTube ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านทำกี่วิดีโอ ให้ท่านไปกดเข้าหลังบ้านนะครับ ไปกดช่อง ไปกดวิดีโอของท่านแต่ละเรื่องแต่ละวิดีโอเปิดรับรายได้โอเคนะครับ มันจะมีช่องให้เราไปเปิดอยู่ อันนี้สำหรับท่านที่ เริ่มลงมือทำ YouTube แล้ว หรือว่าอยากจะสร้างรายได้จาก YouTube แล้ว ให้ความสนใจจะสามารถที่จะเข้าไปดูจุดนี้ได้ทันที แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเชื่อแน่ว่าคนที่เริ่มทำ YouTube จริง ๆ หรือว่าตั้งใจทำ YouTube จริง ๆ จะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการ ใช้ อิเล็กทรอนิกส์ในยุคปัจจุบันนี้โอเคนะครับ จากนั้น ทำยังไงต่อเมื่อเราเข้าไปเปิดวิดีโอเรียบร้อย วิดีโอของเราทุกตัวก็จะมีโฆษณาเข้า โฆษณามาจากไหนครับ เป็นที่น่าสงสัยอีกหนึ่งข้อนะครับ เฉลยครับ โฆษณานี้จะมาจาก สมมุติว่าบริษัท พัดลม นะครับ บริษัทพัดลม อยากจะโฆษณาสินค้าของตัวเอง นะครับ ก็ไปจ้างบริษัท YouTube นี่แหละ YouTube นี่แหละ Google AdSense นะครับนี่จ้างบริษัทนี้นะครับ จ้างว่า ท่านถ้าเกิดว่ามียูทูบเบอร์ที่ผ่านเกณฑ์ตรงนี้แล้ว ท่านเอาโฆษณาของเราเนี่ยไปลงในช่องของเขาหน่อย ไปลงในช่องของสามที่สุดผมนี่ ไปลงให้หน่อยนี่ ไปลง โฆษณาพัดลมผมนี่ ผมจะจ้างท่านซะ เอาเท่าไหร่ดีนะ 1,000 บาทต่อปี สมมุตินะครับ แล้วบริษัทนี้เขาก็จะรับจ้างโฆษณานั้น สมมุติว่าได้ 1,000 บาทต่อปี สมมุตินะครับ บริษัทนี้ก็อาจจะมาแบ่งให้เราสัก กี่เปอร์เซ็นต์ดี คือเขาก็จะมีเกณฑ์การแบ่งนะครับ เขาก็อาจจะแบ่งให้เรา 50% 60% ก็ แล้วแต่นะครับ เราก็ได้มาอีกส่วนหนึ่งที่ เป็นส่วนแบ่งซึ่งกันและกันระหว่าง ผู้ที่เป็นยูทูบเบอร์กับบริษัทเขาก็เก็บเป็นรายได้ของบริษัทไปนะครับ นี่คือรายได้ที่จะเกิดกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ ผู้ที่ ช่อง YouTube ของตัวเองได้เริ่มมีโฆษณานะทางบริษัทเขาจะให้เรากรอกที่อยู่นะกรอกที่อยู่เป็นขั้นเป็นขั้นอะไรต่างๆว่าเราจะให้ที่อยู่ ให้บริษัทนั้นส่งเอกสารส่งจดหมายไปให้เราที่ไหน เราก็กรอกเข้าไปนะ ซึ่งการกรอกนั้น ใครอยู่ประเทศไหนก็กรอกประเทศนั้นนะครับ เราอยู่เมืองไทยเราต้องการให้เขาส่งมาที่นี่ เราก็กรอกเป็นภาษาไทยชัดไหมครับ ภาษาไทยไหนว่านะครับ พอเรากรอกเรียบร้อยนะครับ โฆษณาเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ ตัวเองก็จะต้องพยายามที่จะทำยังไงให้คนชมวิดีโอของตัวเองอย่างต่อเนื่อง สร้างวิดีโอสร้างคอนเทนต์ที่มีคนสนใจมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะฮะ เมื่อมีโฆษณาเข้านะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เงินให้เรานะครับ มีเปอร์เซ็นต์เงินให้เรา มันก็จะสะสมมาเรื่อยๆ จนถึงประมาณสัก 10 เหรียญ US นะครับ 10 เหรียญ 10 เหรียญ US นะครับ เมื่อได้ 10 เหรียญ US แล้วนะครับ ทางบริษัทเขาก็จะส่งตัวนี้มาให้เรานะครับ นี่ส่งตัวนี้มาให้เราเห็นไหมครับ พอส่งมาให้เรานะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือพินรหัสนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะฮะมาเปิดพร้อม ๆ กับท่าน พอส่งมาแล้วนะครับ เขาบอกว่ายังไง มีข้อมูลบัญชีสำคัญนะครับ เขียนไว้เลยนะครับ มีข้อมูลบัญชีสำคัญ ส่งมาจากไหนครับ ส่งมาจากมาเลเซียนะครับ ส่งมาจากมาเลเซียเลยนะครับ นี่โอ้สุดยอด เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันเลยนะครับ เปิดตัดขอบด้านข้างก่อนนะครับ ฉีกเลยนะครับ
ให้พวกเราได้ เดินตามกันนะครับ เดินตามกันกว่าที่ผมจะมาถึงจุดนี้ได้ ผมก็ใช้เวลาอยู่ตั้งแต่มีนา นี่ครบปีพอดีเลยนะครับ ครบ1ปีพอดีนะครับ โอเคหนึ่งด้านแล้วต่อไป ด้านที่สองครับฉีกไปเลย เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เรามามีความสุขไปกับผมหน่อยนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ท่านก็อาจจะให้กำลังใจผมอยู่ห่างๆ ผมก็จะส่งกำลังใจให้กับท่านที่กำลังเริ่มที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
ฉีกครบแล้วเปิดจดหมายครับ เปิดความเป็นความลับที่อยู่ข้างใน นี่มาแล้วนี่ไงนะครับนี่อ้าวไม่ใช่คนละข้าง <laughs> นะครับ ในนี้นะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวของบุคคลใดของแต่ละคนนะครับ ซึ่งจะมีเขาเรียกว่า เป็นความลับนะครับ ให้เปิดเผยได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่เพื่อความสบายใจนะครับ ผมขออนุญาตปิดนะครับ ตรงที่ผมปิดนี้จะเป็นรหัสนะครับ จะเป็นรหัสนะครับ ในนี้ก็จะเขียนว่านี่ครับ นี่รหัสจะอยู่ตรงนี้นะครับในนี้จะเขียนรายละเอียดเลยนะครับ รายละเอียดเขียนเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง Google AdSense นะครับ หมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลในวงเล็บพินใน Google AdSense ของคน ขอต้อนรับสู่ Google AdSense โปรดทำตามขั้นตอนต่อไปนี้เพื่อให้เราสามารถชำระเงินไปยังบัญชีของคุณได้เห็นไหมครับ ขั้นที่ 1 ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google AdSense ได้ที่เว็บไซต์ google.com/adsense/ ด้วยที่อยู่อีเมลและรหัสผ่านที่คุณใช้ในการ ใช้ ในขั้นตอนการสมัคร ขั้นตอนที่ 2 คลิกไอคอนรูปเฟือง เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วเลือกการตั้งค่าขั้นที่ 3 ในแถบนำทางเข้าด้านซ้าย คลิกข้อมูลบัญชีแล้วคลิกยืนยันที่อยู่ ขั้นที่ 4 ป้อนพิน 6 หลักนี้ของคุณดังที่แสดงด้านขวามือแล้วคลิกส่งพินนะครับ นี่คือ พินของผมมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ เชิญชวนท่านที่ เริ่มทำ YouTube ขอให้กำลังใจ ขอให้ท่านมีกำลังมีพลังสู้ต่อ ไม่มีเวลาเหมือนผม ผมก็ ท่านสังเกตว่า คลิปผมจะเป็นคลิปสารพัดนะครับ คลิปสารพัดที่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคม นะครับ ผมก็พยายามที่อยากจะเอามาถ่ายทอดให้กับ พี่น้องประชาชนให้กับ คนทั่วไปนะครับ ได้เห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ก็ คนมีหลากหลายครับ บางคนมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกัน มีคอนเซปต์ในการทำงาน มีคอนเซปต์ในการ ดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน ก็สามารถนำมา เผยแพร่ให้กับพี่น้อง ให้กับประชาชน ให้กับคนไทยหลายๆ คน หรือว่าคนต่างประเทศหลายๆ คน เรียกง่ายๆว่าคนที่เป็นสมาชิกเกี่ยวกับ YouTube ที่ติดต่อสามารถที่อยากจะติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ หลากหลายก็ เรามีแนวคิดยังไงเราก็ลองนำเข้ามาผ่านช่องทาง YouTube เพื่อที่จะให้ สังคมได้เห็นความแปลกใหม่ สังคมได้เห็นอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนอะไรต่างๆ ขอให้ทุกท่านเร่งนะครับ เร่งมือ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยก็ขอให้ สมัคร Gmail แล้วก็เปิดช่อง YouTube แล้วก็เริ่มดำเนินการ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ และผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ท่าน นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ